ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมวันนี้ผมมีประธานนี่ครับผม อย่างที่เห็นนี่เลยนะผมวันนี้ผมมีพลุสองอันนะครับผมแล้วก็มีลูกโป่งที่ใส่น้ำไว้แล้วนะผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาพลุเนี่ยยิงใส่ลูกโป่งให้ดูนะผมแล้วก็จะแตกแล้วก็จะมีน้ำไหลออกมานะผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอินโทรมา โอเคนะผมมาอันดับแรกนะผมก่อนนี้ครับผมผมได้เตรียมตัวไว้ตรงนี้แล้วนะผมนี่ครับผมโอ้โหพี่น้องฮะ คิดว่าลูกไหนจะแตกกล่องครับ นี่ไง นี่ไม่รู้ว่าผมจะยิงโดนหรือเปล่านะ นี่คือพลุสามสิบนาครับผมแบบสิบบาทนะฮะโอเคมา เดี๋ยวเรามาเริ่มจุดแล้วก็ยิงกันเลยนะผมเดี๋ยวเราระยะเดี๋ยวดูระยะนะผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบโอเค สิบเก้านะผมเดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าจะยินโดนหรือไม่นะผมเอาจุดไงดีวะ อ่ะ โอเค พี่น้องฮะนี่ครับผมอ่ะ พร้อมกันแล้ว ติดไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แป๊บนึงนะฮะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราเทสก่อน เทสก่อนนะฮะโอเคออกแล้วผมมา เฮ้ยใกล้ละ โอ้ยังไม่แรงนะผม อีกนิดนึง โอ้ เอาสีส้มก่อนนะผมโอ้โหโอ้ยโดนไหม โอ้ยเกือบ นี่ไง อือหือ โธ่นั่นนี่แรงมากเลยนะฮะ โอ้โหทำไมไม่ไปโอ้โห เอา เอาเฮ้ยยัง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  ก็คิดว่าสามสิบนัดทำไมนิดเดียวนะโอ้ย โอ้โหไม่แรงละ โอ้พี่น้อง ดูดิโอ้โห นี่ฮะ โอ้โหไม่ไม่โดนเลย หมดแล้วเหรอ หมดแล้วผมนี่ฮะหมดแล้วนะ โอ้โห ทำไมมันไม่แรงเลยครับผมเดี๋ยวเราต้องขยับ เข้าไปอีกห้าเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้าเอาตรงนี้เลยนะผมเดี๋ยวมาดูกันนะ นี่ระวังด้วยนะผมการเล่นแบบนี้อาจจะทำให้เกิดอันตรายนะผมคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมเพราะว่าเล่มพูเนี่ย มันอาจจะกระเด็นใส่กลับมาหาเราก็ได้นะผมอ่ะ โอเค ติดไหม ดูดูดู นี่ อ่ะเดี๋ยวเราถอดก่อนนะเอามา โอเคมาเทสก่อนนะฮะ โอ้โหแรงเลยแบบเนี้ย เกือบ โอ้โห โอ้โห สีส้มแตะแล้วนะผม สี สีชม สีชม สีชมพู สีเขียว ต้ม โอ้โหเกือบนิดหน่อย โอ้โห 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 โอ้โหเต็มเต็ม อ่าน้ำเงินนะฮะ นิดนึง โอ้โหไม่เหลือครับผมนิดนึง โอ้โหไม่เหลือนิดนึง โอ้โหไม่เหลือ โอ้โหไม่เหลือครับผมโอ้โหนี่ฮะตอนนี้ยังเหลืออยู่นะนี่ครับผมตอนนี้ยังเหลืออยู่แล้วก็ นี่ไง จุดเล่นๆจุดใส่นี่ต้องช่วยให้ดูนะฮะ นี่โอ้โหแรงมากเลยนะ นี่กระเด็นกลับมาหาเราเลยนะนี่ครับผม นี่ไง นี่ นี่ยินบนพื้นนี่อันตรายนะผมพี่น้องฮะให้ยินขึ้นฟ้านะผมเพราะว่าภูแบบนี้มันอันตรายมากเลยนะ นี่ไง นะเราต้องยินที่กว้างๆหน่อย นี่หมดแล้วล่ะน่าจะหมดแล้วนะผมนี่ฮะ โอเคโอ้โหสรุปคือ ก็ก็แม่นนะครับพี่น้องครับผมยินมาตั้งแต่สีส้มสีชมพูสีเขียวสีน้ำเงินมาแบบนี้เนาะก็แต่ตามที่ผมคิดไว้เลย <laughs> สิบเก้านี่ไม่แต่เนาะห้าเก้าขยับขึ้นมาก็โอเคได้อยู่นะโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ผมใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ